ถ้าเรายืนอยู่มุมนี้นะครับผมตรงนี้จะลักษณะเหมือนงูอ้าปากอยู่นะครับ สวัสดีครับผมอ่านคนลงป่าครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับผมไปชมกุฏิพระนะครับผมที่อยู่กลางป่ากลางเขาครับ นี่ด้านหลังของผมนะครับผมจะเป็นหน้าผาหินนะครับผมเป็นหน้าผาหินทรายที่สวยมากนะครับ ตรงนี้ไม่มีทางเดินเลยนะ ไม่รู้ว่าผมมาถูกทางหรือเปล่านะครับทำไมรกจังเลย โอ้โห อุ้ย ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงแล้วครับผมเป็นกุฏิพระนะครับผมที่สร้างอยู่ใต้หน้าผาหินนะครับ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้นะครับผมกุฏิเริ่มผุพังไปตามกาลเวลาแล้วครับ มีปลวกมีอะไรขึ้นครับผม ถ้าเรายืนอยู่มุมนี้นะครับผมตรงนี้จะลักษณะเหมือนงูอ้าปากอยู่นะครับนี่ลองจินตนาการดูนะครับผมตรงนี้เหมือนตานะครับผมนี่ แล้วก็กุฏิพระนะครับผมจะสร้างด้านในของปากงูนะครับ ฝั่งนี้นะครับผมกุฏิยังดีๆอยู่นะครับ แต่ก็จะมีปลวกขึ้นบ้างนะครับผม ตรงนี้จะเป็นบันไดนะครับ อุ้ยยังแข็งแรงครับ แทบไม่ขยับนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีเป็นเหมือนที่นอนนะครับ อ๋อเป็นที่นอนของพระท่านครับผมแล้วก็จะมีผ้าเหลืองนะครับด้านล่างเนาะ พื้นนะครับยังดีๆอยู่เลยครับ เป็นกุฏิที่ไม่สูงมากนะครับผมแต่กุฏิจุดนี้นะครับผมน้อยคนนะครับที่จะรู้จักนะครับเพราะว่าจะอยู่ป่านะครับผมจะอยู่ในป่าเลยครับลองดูบริเวณด้านข้างนะผมจะเป็นป่าทั้งหมดเลย นะครับไม่มีทางเดินมาเลยนะ แข็งแรงครับผมแต่แค่ฝั่งนี้แหละนะที่ ไม้หักนะครับไม้ผุลงไปครับ อันนี้คือบูรณะนะครับสักหน่อยน่าจะ มาปฏิบัติธรรมได้เลยครับผม